สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาววันอังคารนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทั่วๆไปนะคะ ดวงภาพรวมเป็นดวงรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับคนวันอังคารนะคะ พลังงานไพ่ท่านได้ไพ่ The Fool อาจารย์ขอไพ่ทั้ง สิบสอง ใบแล้วก็พยากรณ์ทีเดียวนะคะ อ่า The Magician ค่ะ หนึ่งดาบ The Emperor เจ็ดดาบ ราชาถ้วย ขอปิดไพ่นิดนึงนะคะ ไพ่ใบถัดไปก่อนนะคะ โอเค ใบนี้เป็นสตาร์นะคะ แล้วก็ ใบนี้เป็นอัศวินเหรียญนะคะ ใบถัดไป เป็นไพ่สามดาบ อัศวินไม้ ราชินีดาบ แล้วก็ ราชินีไม้ อ่า พลังงานดวง คนวันอังคารปักนี้รู้สึกมาในมาด แบบเข้มแข็งแข็งแกร่งทรงพลัง อืม โอเค แต่นั่นแหละค่ะ ไพ่ประจำตัวท่านก็เป็นไพ่เดอะฟูอ่ะ เออ มีอะไรเข้ามากระทบก็รับได้ชิวๆสบายมากอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เอ่อ ดาว เอ่อ มฤตยูนะคะ ไพ่เดอะฟูคือหมายเลขศูนย์คือดาวมฤตยู เพราะนั้นมฤตยูเนี่ยคือท้าทาย นะ คนวันอังคารเนี่ยก็จะ มีความ เขาเรียกเป็นนักบุกเบิกก็ได้นะ ดาวมฤตยูบุกเบิกท้าทายอะไรใหม่ๆ อ่าเนี่ยค่ะ หมายเลขหนึ่ง ซ้อนกันนะ หนึ่ง The Magician กับหนึ่งดาบ เพราะฉะนั้นปักนี้ คนวันอังคารจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆในเรื่องของการแสดงพลัง ความรู้ความสามารถไอเดียความคิด นะคะ อ่า The Magician ยังหมายถึงดาวพุธดาวเมอร์คิวรีนะ เป็นเชิงความคิด เชิงสร้างสรรค์นะ ที่คนวันอังคารกำลังจะนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆไหมอ่า การหา ลู่ทางในเรื่องของการหาเงินหารายได้ด้วยธุรกิจออนไลน์ก็ก็ปังมากนะเนี่ยนะคะ เพราะอยู่ตำแหน่งการเงินเป็นไพ่ The Magician อ่ะ ถ้าท่านค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์นี่ก็ปังมาก หรือท่าน ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เป็น ฝ่ายประสานงานอืมหรือเป็นคนที่ให้ความรู้คนอื่นเป็นวิทยากรก็ได้หรือแม้กระทั่งทำเกี่ยวข้องกับทัวร์นะคะเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยปังมากเลยช่วงนี้รายได้อุ้ยขบวนแบบรถ ขบวนทัวร์อ่ะเข้ามาเยอะนะโลจิสติกขนส่งพวกนี้ก็ปังเออรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ The Magician นะสามดาบคือความสำเร็จในภพสหชะเห็นไหมฮะว่าดีมากมายเลย ยิ่งในภพพันธุนี่บอกว่าโอ้โหมั่นคงมาก บ้านที่อยู่อาศัยดี ท่านบูชาองค์พระนเรศวรพระเจ้าตากหรือเปล่า องค์นักรบนะคะ อ่า และอาจจะเป็น เทพกวนอูก็ได้นะไพ่ใบนี้ที่จริงอะนะคะ เพราะจะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองการเมืองการปกครองนะความหมายคำว่า Emperor เพราะฉะนั้น บ้านท่านไม่ไม่รู้ทำงานรับราชการในหน่วยงาน ราชการทหารตำรวจหรือเปล่านะคือเป็นองค์กรใหญ่ๆก็ได้อ่ะบ้านท่านมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วร่มเย็นมีสุขนะคะอ่าครอบครัวท่านดีพ่อแม่ดีโอเคโอเคมากอะไรประมาณนี้มีความมั่นคงและอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆมีเกณฑ์ได้บ้านได้ที่ดินเพิ่มอืมนะคะแบบนั้นได้เลยสำหรับคนวันอังคารนะคะส่วนตำแหน่ง ลูกน้องบริวารเนี่ยเป็นเจ็ดดาบแล้วนะพอเจ็ดดาบเนี่ยเอาละ นะคะลูกน้องก็อาจจะ คือถ้ามองดีก็คือเขาฉลาด แต่เขาก็มีเล่ห์เหลี่ยม แต่นั่นแหละอาจารย์ว่ายังไง คนวันอังคารก็ control ได้เลยเนี่ยนะคะลูกน้องจะมาไม้ไหนเออท่านก็รู้ทันแหละเพราะฉะนั้นท่านก็คงไม่ได้เสียเปรียบอะไรค่ะอาจารย์มองก็ดีอย่างว่าเขา เขาไม่ซื่อบื้อนะลูกน้องบริวารเก่งอ่าสามารถอืมชิงไหวชิงพริบกับ กับคู่ค้าได้สมมุติเราให้เขาไปดีลงานอะไรก็ตามเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะลูกน้องท่านก็ยังสามารถเอาตัวรอด กับคู่แข่งได้อะไรอย่างเงี้ยก็มองเป็นดีไปนะหรือท่านมีลูกอย่างเงี้ยคนเหมือนกันลูกท่านก็ฉลาด นะคะที่จริงเขาขยายด้วยไพ่ที่ดีไงก็ไม่ได้แปลว่าลูกน้องท่านทุทุ ทุจริตคดโกงท่านหรือว่าลูกท่านไม่ดีไม่ใช่นะอาจารย์มองไพ่เจ็ดดาบถ้ามองดีสุดยอดจะดี ก็คือความเก่งความฉลาดทันคนความมีไหวพริบการที่ทำอะไรคนเรามันไม่จำเป็นต้องไปแบบ เถนตรงอ่ะเออเถนตรงมากอืมอืมมันก็ไม่ใช่นะ บางครั้งเขาอาจจะรู้จักแบบพลิกแพงอ่ะพลิกแพงเก่งมากเลยอ่ะทางลัดการทำอะไรแต่ไม่ได้แปลว่าผิดกฎหมายหรือผิดกฎเกณฑ์กติกาสังคมนะเห็นไหมไพ่ขยายด้วยดีเพราะนั้นลูกน้องหรือลูกท่านก็ได้อืมโอเคบาง ลูกของท่านบางท่านอาจจะสอบเรียนต่างประเทศได้ด้วยสติปัญญาที่ล้ำเลิศของเขาอ่ะ อ่าก็ไปอย่างนั้นได้หรือการลงทุนครั้งนี้ของท่านท่านก็มีไหวพริบเพราะจริงๆตำแหน่งที่ห้ามันตีโกนอ่ะตีโกนหน้าลัคนาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวท่านท่านก็เก่งฉลาด นะ ไหวพริบท่านน่ะมีมากท่านเอาชนะคู่แข่งได้อ่าท่านลงทุนแบบชาญฉลาด อ่าท่านไม่เพียงพำนะคะส่วนตำแหน่งอริ เป็นราชาถ้วยอ่าแปลซะว่าใครเป็นศัตรูท่านกลับมาเป็นมิตรหมด เขายอมศิโรราบให้ท่านเลย แบบนั้นเลยนะคะส่วนตำแหน่งคนรักเนี่ยเป็น Star เป็น The Fool อาจจะห่างๆกันบ้างเหงาๆกันบ้างแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะ ก็ยังรักกันแต่อาจจะแปลในแง่คนรักของท่านอยู่ทางไกลไหมเป็นชาวต่างชาติไหมอยู่คนละประเทศอยู่คนละจังหวัดไหมช่วงนี้ หรือช่วงนี้ไปทำงานทางไกลห่างๆกันอ่ะแค่นั้นเองไม่ได้แปลว่าเลิกกัน ส่วนตำแหน่งสุขภาพยังแข็งแรงเป็นไพ่อัศวินเหรียญ นะคะส่วนตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ยอันนี้ต้องระวังสุขภาพพบสุภาพนี่พ่อ นะให้ระวังหัวใจความดัน อ่านะคะระบบเลือดมีปัญหาเนาะสมองเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งต้องเช็คสุขภาพของคุณพ่อนิดหนึ่งนะคะหรือตำแหน่งนี้เป็นหัวหน้าเจ้านายอาจจะมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นแบบอุ้ยไปต่อกันไม่ได้นะมีบ้างนะคะอย่าลืมไพ่ขนาบข้างดี ก็ตกลงกันได้นะคะจะมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้าบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ถึง เรื่องเลวร้ายอะไรนะคะมันมันมีความขัดแย้งแต่มันก็สามารถจบลงได้นั่นเองยังไปต่อนะคะไพ่ภพกรรมะนี่เป็นอัศวินไม้เติบโตก้าวหน้าในเรื่องงานอยู่ดีคนวันอังคาร ความเก่งของท่านไง มีปัญหาบ้างก็เพราะท่านเป็นคนลุยไงเป็นคนที่ คือถ้าท่านถูกท่านไม่ยอมอ่ะอาจารย์บอกเลยคนวันอังคารถูกแล้วไม่ยอมนะ ฉันต้องต้องต้องได้แสดงเหตุผลอะไรแบบนั้นนั่นคือตัวท่านเลยนะเพราะงานท่านก็เขาเรียกมาด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองอ่ะไม่ได้แบบไต่เต้าโดยการแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เออเนาะแบบนั้นแหละ ก็ไม่ใช่ไงท่านเติบโตด้วยความสามารถท่านจริงๆอืมนะคะแล้วก็ในตำแหน่งลาภะโชคลาภ ได้จากผู้หญิงอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้เลขอายุคุณแม่ก็ได้ พี่สาวก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะให้โชคลาภมีโชคลาภจากผู้หญิงผู้หญิงสนับสนุน อ่านะคะก็จะประมาณนั้นและตำแหน่งสุดท้ายอ่ะตำแหน่งสรุปตำแหน่งความในใจเดี๋ยวเป็นราชินีไม้อาจจะแปลว่า คนวันอังคารรักแม่มากผูกพันกับแม่มากก็ได้ เออดีกับแม่ดีกับผู้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยหรือแปลว่าเป้าหมายของท่านเนี่ย ราชินีไม้ยังแปลว่าเป้าหมายนะคะ ท่านยังไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้หรอกอืมท่านต้องการชื่อเสียงต้องการความสำเร็จ ที่จะพัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆนะเป็นคนที่ยังมีความแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาและเป็นคนที่ไม่ยึดติดอะไรมากมายด้วยไพ่ The Fool นะถือว่าดีมากเลยค่ะ พลังงานตัวเลขของคนวันอังคารเนี่ยเลขเด่นๆของท่านเนาะ มี หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะฮะอาจารย์มองงั้นนะเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์นะแล้วก็เลขทะเบียน รถก็ให้โชคนะ อืมก็โอเคอยู่แล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดอ่าเนี่ยประมาณนี้นะคะโอเคค่ะก็ แล้วแต่ใครชอบนะเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่นะ ก็ก็ได้ค่ะ ก็โอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ